สวัสดีทุกคนมาปลูกผักกินเองรอบๆบ้านกันเถอะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆเจอกันในช่วงของปลูกผักไว้กินเองรอบบ้านนะครับ เพื่อนๆเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการซื้อผักนะที่เป็นผักถุงแบบนี้ไหมต้นละสิบบาทสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทซื้อมาสิบต้นนะฮะพอเราเอามาเปลี่ยนใส่กระถางเอาไปลงดิน แล้วมันมีตายบ้างสองต้นสามต้นทั้งทั้งที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยผักเนี่ยก็ดูแบบเขียวสวยงามนะแต่เวลาเรานำไปเปลี่ยนเราไอ้นำไปปลูกลงดินแล้วเนี่ยเฮ้ยมันตายหรือไม่บางต้นก็แบบว่าเหมือนชะงักไปอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยววันนี้มาดูสาเหตุกันแล้วก็มีวิธีแนะนำให้เรานะครับซื้อผักที่ปลูกมาเนี่ยแล้วนำมาเปลี่ยนนะครับลงกระถางเราจะมีวิธีการยังไงที่ทำให้ผักเรานะครับไม่ชะงักแล้วก็สามารถเจริญเติบโตออกผลผลิตให้เราได้เก็บนะฮะแล้วเราปลูกเองเนาะเน้นอินทรีย์นะครับร่างกายเราก็ปลอดภัยมาเดี๋ยวพาไปดูวิธีการกันเลยนี่เจ้าต้นมะเขือม่วงเนี่ยวัสดุปลูกเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะเป็นแกลบนะครับเพื่อนๆที่เขาหมักแกลบกับปุ๋ยนะฮะไว้ในส่วนของตัวพริกนะครับอันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนต้นใหญ่นะต้นนี้ วัสดุปลูกเขาจะเป็นแกลบดำนะครับแล้วก็ผสมดินอันนี้ที่เห็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผมซื้อมาต้นเล็กคือไปเห็นก่อนเนี่ยแล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็ถุงเขาเล็กผมก็เลยเอาถุงใหญ่เนี่ยมาลองก้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้รากเขาเนี่ยกระจายลงข้างล่างนะครับเพราะว่าผมยังทำดินไม่ทันไง อ่ะก็เลยเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ะเป็นไงครับสำหรับวัสดุปลูกนะเพื่อนๆพอเข้าใจเนาะในส่วนของวัสดุปลูกต้องบอกว่าอันที่เป็นแกลบนะฮะเพื่อนๆแบบอันนี้อันนี้เป็นแกลบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางคนที่ทำผักมาเนี่ยเขาจะผสมแกลบกับเขาเรียกว่าปุ๋ยนะครับที่เป็นเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อะไรเงี้ยบางคนอาจจะเรียกว่าปุ๋ยเคมีอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็หมักไว้ในแกลบแล้วก็นำเมล็ดเนี่ยมาหยอดแล้วก็รดน้ำรดน้ำเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ทีเนี้ยเมื่อเรานำมาเปลี่ยนใส่กระถางแล้วเนี่ยอยู่ๆเนี่ยเรามาแกะในส่วนของถุงออกไปเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาอาจจะชะงักได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ารากที่อยู่ในถุงเขาเนี่ยนะครับมันไม่เคยชินกับวัสดุที่เรานะครับนำมาปลูกนะครับก็คือพวกดินอย่างเงี้ยนะฮะคือความหนาหนาแน่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผักต้องการการปรับตัวนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีเทคนิคก็คือเราเนี่ยนี่มาปลูกอันนี้ดินเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วเนาะ ดินปลูกเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งหลังคลิปว่าใช้อะไรอันนี้ต้องบอกว่าเป็นดินกระถางมะเดื่อเก่าผมนะครับซึ่งมันโดนด้วงเจาะต้นนะครับเดี้ยงไปผมก็เลยจะนำมา ปลูก <laughs> เจ้ามะเขือม่วงนี่เองนะครับเพราะว่าช่วงนี้กินย้ำบ่อยเราก็กินพวก นึ่งปลาบ่อยนึ่งสุขภาพเราก็ทำเจียวกินเนาะ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะแกะถุงแล้วก็เราก็ใช้วิธีตัดก้นถุงแบบนี้ครับ นี่ใครมีคัตเตอร์ก็เอาคัตเตอร์กรีดได้เลยนะ เทคนิคนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนถุงเนี่ยก็คืองดนะครับรดน้ำหนึ่งวันเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ตัววัสดุปลูกเนี่ยมันจับตัวกันเป็นก้อนนะเพื่อนๆไม่ให้มันแตกมากต้นเนี้ยจริงๆอะผมจะทำถ่ายคลิปเมื่อวานไงแล้วทีนี้ รู้สึกแสงมันจะไม่พอ <laughs> ก็เลย รดน้ำไป นี่อันนี้รากเขานะเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้รากเขา น่าจะเห็นเนาะ ในจอ นี่ อ่ะก็จะใช้วิธีแบบนี้นะครับ ปลูกลงไปในกระถางแบบนี้ เขย่าเขย่าไปถ้าก้นถุงเนี่ยต้องบอกว่าถ้าก้นถุงเขามีอาการแฉะหรือว่ามีกลิ่นนะเพื่อนๆก็สามารถ หยิบออกไปได้เลยแล้วก็ตัดแต่งรากรากไหนที่มันดำนะอย่างอันเนี้ยคือรากมันขาวอยู่ใช่ไหมถ้าอันไหนรากที่มันมีดำอย่างเงี้ยก็เด็ดออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็วางไว้แบบนี้นะเพื่อนๆวางไว้แบบนี้ ดูความสูง อ่าดูความสูงนี้ความสูงมันจะต่ำไปนิดนึง เดี๋ยวคุยก่อน คุยก่อนนะฮะคุยก่อน อืม อ่าแล้วก็ปลูกไป ปั๊บนี่นี่นี่อ่ะโทษที เนี่ยถ้ามันแฉะเนี่ยอันเนี้ยมันจะมันจะเขาเรียกอะไรมันจะพากันแบบร่วงลงนะแล้วมันทำให้รากเนี่ยกระทบกระเทือนเพราะฉะนั้นต้นมันอาจจะชะงักได้ ฉะนั้นนี่เราก็เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ เพื่อที่จะให้ง่ายในการเปลี่ยนเราก็ ตัดนะครับ ตัดด้านข้างเนี่ยผมจะตัดอย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมผม ผมจะตัดอย่างนี้ตัดถุงไปที่มันมีรอยรอยเส้นนะฮะเพื่อนๆ ตัดไปสุดเลยก็ได้หรือว่า อ่าเหลือไว้นิดนึงก็ได้ อ่าแล้วก็จับอย่างนี้ไว้นะครับเราก็เอาดินลง นะครับ ถ้าวัสดุปลูกของเพื่อนๆนะครับที่ เขาเรียกว่า อ่า เพิ่งผสมใหม่ก็อาจจะ ลองในส่วนของพวกปุ๋ยคอกนะครับลงไปใน ก้นก้นกระถางก็ได้วันนี้ผมยังสูงไปอีกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอก จะเปลี่ยนดีไหมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวค่อยเติมดินเอา ไม่พอ นี่ ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ นะฮะจะเหลือไว้ประมาณนี้เพื่อที่อะไรเพื่อที่ให้รากก้นถุงเนี่ยครับก็คือเขาออกเดินหาอาหารแล้วก็รากเขาก็จะแผ่ออกไป นะครับ ทำอย่างเนี้ยไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็ดึงถุงออกได้เลย อ่าอันนี้มะเขือเสร็จแล้วแค่นี้เองเห็นไหมฮะ แค่นี้เองง่ายๆแล้วก็รดน้ำ มาทีนี้เดี๋ยว มาดูในส่วนของพริก พริกต้องบอกว่าผมมีการเปลี่ยนไปรอบนึงแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมใจนี่นะ มันจะเหลือไว้แต่ถุงเล็ก อันนี้ด้านข้างอ่ะมีโอ้โหนี่รากมะเดื่อฝรั่ง ยังอยู่เลยรากเก่า แล้วผมจะลองวัดดูก่อน อยู่ประมาณนี้โอเค นี่นะจะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ตอนซื้อมาถุงมันเล็กไงถุงมันเล็กแล้วก็ ไม่มีเวลาพอนะครับไม่มีเวลาพอหูยเดินเร็วมากเลยอ่ะ ผมก็เลย ผมก็เลยทำแบบเป็นถุงสองชั้นแบบนี้เพื่อนๆนี่คือรากใหม่นะขาวจั๊วเลยเห็นไหมเห็นรากใหม่ไหมขาวจั๊วเลย ดินผมก็ใช้ดินที่ผมหมักไว้นี่แล้วนี่แหละ รากเดินเร็วมากเลยพริก ค่อยๆค่อยวางเข้าไป แบบนี้ เหลือไอ้นี่ไว้ไว้อันหนึ่งอันนี้เราเปิดไว้เนี่ย นี่เหลือไว้อันหนึ่ง อ่ะนี้ก็ใส่เลยครับ อันนี้ไม่กลัวแล้วเพราะมันมีถุงสองชั้นที่เราทำแบบนี้เพราะว่า เราจะกันนะครับก็คือรากบางส่วนที่อยู่ด้านบนถุงเนี่ยนะฮะเพื่อนๆ คือรากบางส่วนเขาเนี่ย ไม่ให้มันเขาเรียกว่าไม่ให้มันแบบในกรณีที่สมมติว่าวัสดุปลูกของบางคนเนี่ยอาจจะมีการแฉะหรือว่าชื้นบางคนเนี่ยอาจจะมีดินเยอะเกินไปแล้วก็มันทำให้ความชื้นน่ะสูงแล้วรากเขาอะคือ มันไม่คุ้นเคยไงเพราะว่ามันอยู่แต่แกลบใช่ไหมเขาก็จะช็อกแล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยชะงักหรือว่าตายไปได้เลยนะ อึ๊บขยับขยับขยับนิดนึง เสร็จแล้ว แค่นี้เองอันนี้ก็เหลือไว้นิดนึงอันนี้ก็ผมรากมันเดินดีแล้วอันนี้ผมจะประมาณสักเจ็ดวัน นะครับเพราะว่าอะไรจะบอกว่าอันนี้รากรากเดินดีเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ วัสดุตัวนี้มันเป็นดินใบก้ามปูหมักเนาะที่ผมหมักไว้ก่อนล่วงหน้าและประมาณสักไม่ถึงเดือนดีแต่ผมว่าเอามาใช้เอามาลองเปลี่ยนก่อนเพราะว่าดูซิว่า ต้นเขาจะรับได้ไหมไง ก็เลยลองทำเป็นสองชั้นดูแปลกๆไปแต่เพื่อความเขาเรียกว่าเพื่อความความชัวร์นะฮะเราก็ให้รากเขาได้เจริญเติบโตเพราะว่าต้นนี้มีสามต้นผมก็เลยมาใส่ตะเข่งใหญ่เลือกที่จะใส่ตะเข่งใหญ่เลยอันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน ฮะเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยทีนี้อีกเทคนิคนึงในกรณีพริกนะครับเพื่อนๆให้เราตัดยอด อุ้ยโดนใบ เพื่อที่จะให้เขา แตกแตกกิ่งเออจะบอกว่าเพื่อให้เขาแตกกิ่ง นี่นิดนึง มะเขือมะเขือก็ได้นะครับต้นเดียว มะเขือกับพริกตัดเลย ก็รดน้ำไปเลยปกตินะครับ น้ำจะเป็นน้ำเปล่าปกติก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นน้ำพวกหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำ อี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย ก็ นะครับลดได้เลยปกติเลยนะครับลดให้ชุ่มทีแรกเลยครับ เอาให้ชุ่มเลย ทำแค่นี้เองง่ายๆนะครับก็คือเอาถุงมาตัดก้นถุงแล้วเว้นไว้นิดนึงนะครับแค่นั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ต้นที่ผมทำแบบนี้ไว้แล้วว่าผลงานออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามไปดูเลย ต้นนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสะระแหน่นะที่ผมเปลี่ยน นะฮะไม่ใช่เปลี่ยนสิ ผมปลูกไว้นะครับก็คือประมาณสิบห้าวันแล้วนะแล้วก็มีตัดยอดตัดอะไรไปแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มแตกตัดยอดไปสองรุ่นแล้วเพราะว่าผมใช้ค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้ไม่ได้รดน้ำดินแห้งแกกเลยนะอันนี้คือที่ผมปลูกไว้เห็นไหมอันนี้ต้นนี้นะฮะข้างในเขาก็จะเป็นแกลบแล้วก็ดินที่ผมผสมไว้เองนะแล้วก็เอามาใส่กระถางแล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะถุงออกนะอันนี้คือแค่รากเขาทะลุจากก้นกระถางที่เราตัด ตูดถุงพลาสติกออกไปเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะ จริงๆอ่ะเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันก็สามารถดึงถุงดำได้แล้วนะเพื่อนๆ นี่คือสะระแหน่ อ่าอันนี้ พริก พริกขี้หนูสวนอันนี้เก็บไปหลายรอบแล้วฮะ อ่าอันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้แกะไปแล้วนะ อันนี้แกะไปแล้วพริกขี้หนูสวนปลูกก่อนนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสะระแหน่อุ้ยมี มีแมลงมียอดน่าจะ เป็นอะไรเนี่ยติด โรคแล้วเนี่ย นี่อันนี้ยังไม่ได้แกะอันนี้ปลูกล็อตเดียวกัน นะ ปลูกล็อตเดียวกันแล้วก็เริ่มเลื้อยแล้ว อ่ะ ไป ตอนนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะนะครับนี่ ก็เด็ดไปทาน หนึ่งรุ่นไปแล้วประมาณ สี่ห้า ลูกนะแล้วก็กำลังแตกใหม่อันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับอันนี้พอ พอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอดินข้างๆมันยุบเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะเอาวัสดุปลูกของเราเนี่ยที่ปรุงไว้นะครับก็คือเอามาใส่เพิ่มตรงนี้ นะฮะเพิ่มเติมนิดนึงแค่ขอบนิดนึงให้มันเสมอกันประมาณนี้ฮะ อ่ะอันนี้เขาก็เริ่ม ออกลูกนะอันนี้เหลือกี่ลูกเนี่ยโอ้เหลือสี่ลูกนี่มีสี่ลูกปลูกไว้กินเองเนาะดอกช่อต่อไปก็เริ่มมาแล้วมันก็จะเป็นรุ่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 นไป อ่ะอันนี้แหละคือวิธีที่นะครับเราเปลี่ยนถุงแล้วก็ ต้นเขาเนี่ยก็เจริญเติบโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็รากเขาก็จะแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ออกลูกออกหลานนะครับมาให้เราทานนี่อันนี้ก็คือพริกขี้หนูสวนเหมือนกันอันนี้ก็ เป็นล็อตที่ผมอ่านเพื่อนสังเกตนะเป็นล็อตที่ผมอ่ะ ก็คือแกะถุงออกไปแล้วเพราะว่าพริกขี้หนูสวนผมใช้ค่อนข้างเยอะนะ คือทานบ่อยด้วยนะครับเราก็เอาไปใช้ในส่วนของธุรกิจด้วย ถามว่าเพิ่งปลูกอ่ะแม่พูดซะใหญ่โตเลยธุรกิจไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเราปลูกเองทานเองปลอดสารพิษนะครับเพื่อนๆเป็นไง เมื่อคืนก็มาเก็บไปนะ เมื่อคืนมาเก็บไปผัดกะเพราหมู ส่วนตัวคือผมชอบทานด้วยแหละเพราะว่ามันเผ็ดหอมๆมันหวานนิดๆเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนะ ง่ายๆนะฮะทำไม่ยากแล้วก็เราสามารถปลูกผัก อินทรีย์นะครับปลอดสารพิษเพื่อทานเองเพื่อสุขภาพของเราเนาะแล้วก็วิธีปลูกต้นไม้นะครับที่นำมาแชร์เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมได้ทดลองมาหมดแล้วนะอาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับคือไม่ได้เชิงวิชาการอะไรมากมายแต่ก็เป็นสิ่งง่ายๆที่ผมทำแล้วก็ ประสบความสำเร็จถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าเรามีพื้นที่ไม่เยอะนะฮะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองเนาะส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดเขาจะปลูกลงดินก็สบายๆไปในส่วนของวัสดุปลูกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวย้ำในคลิปนี้กันอีกทีนะครับก็คือ สำหรับคนที่ไม่ได้หมักดินเองนะผมก็จะใช้ดินถุงที่เราซื้อทั่วไปนะ ดินใบก้ามปูถุงเนาะอันนี้จะมีดินดินปกติผสมแล้วก็ใบก้ามปูแล้วก็ตัวเนี้ยนะฮะไอใบก้ามปูเนี้ยมันจะมีพวกขุยมะพร้าวเยอะนะครับ เราก็ ผมก็จะใช้ ปุ๋ยคอกนี่อีกตัวหนึ่งอันนี้คือปุ๋ยคอกเนาะ แล้วก็ใบก้ามปูซึ่งผมจะเก็บใส่ถุงไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยเป็นใบก้ามปูแห้ง นะครับแบบนี้นะฮะคือล็อตเนี่ยต้องบอกว่าผมได้ใบก้ามปูที่ค่อนข้างแห้งมาแล้วก็ใช้เวลาหมักนานนะครับแล้วก็ มาทำการหมัก แบบนี้ นะครับเจ็ดวัน นะฮะเจ็ดวัน ใครมีเวลาเยอะยิ่งนานยิ่งดีนะครับแต่เนื่องด้วยผมทำไมถึงบอกคลิปนี้ว่าเจ็ดวันต้องบอกว่าผมได้มาแบบเขาเรียกว่าใบเขาอะคือแห้งๆเลยไง อ่ะ นี่ ใบเขาเป็นแบบนี้นี่คือผมไปกวาดแบบใต้ๆมาคือส่วนแห้งๆอ่ะมันจะค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆใบเขียวแบบนี้มันไม่ค่อยมี นะผมก็ เอ้ยผมจะไปทางไหนดี อ่ะเทนี้แล้วก่อนคือใบแห้งเยอะคือบางชุดเนี่ยเวลาไปซื้อเนี่ย ถ้าถ้าเป็นใบสดเขียวแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆต้องมาตากแดดอย่างเงี้ยให้มันแห้งกรอบๆก่อนเลยแต่ รอบหลังเนี่ยผมไปเก็บมาเนี่ยคือได้ใบแบบกรอบแบบกรอบเลยอ่ะก็เลยใช้เวลาหมักไม่นานคือเจ็ดวันสิบวันผมก็เลยได้เลยนะอันนี้คือเป็นสูตรดินปลูกที่ผมใช้ปลูกนะครับบางต้นนี้ก็มาแชร์กันเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ต่างหากนะฮะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่มีพื้นที่ว่างนะครับเราก็ต้องการปลูกพืชผักผลไม้ไว้ข้างบ้านเก็บไว้ทานเองนะครับเป็นผักอินทรีย์ปลอดสารพิษเพื่อสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองนะฮะยังไงขอให้ทุกๆท่านนะครับก็ ปลูกผักงามๆแล้วก็ได้ผลผลิตนะครับ เก็บเกี่ยวเพื่อสุขภาพของท่านท่านเองนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดี ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ มาปลูกผักกินเองรอบๆบ้านกันเถอะครับ